ภายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคอีสานก็แล้วกันนะคะ ไม่ขอระบุแล้วกัน หอพักมีทั้งหมด 25 หอ ทั้งหอชายและหอหญิงค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันถ้าหลายคนสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่มีหอพักที่ 6 ในช่วงนั้นนะคะ น้องๆก็จะมีการกลับเข้าหอโดยที่พี่ๆค่ะจะเป็นการเดินจูงมือจากเชียร์กลางนะคะ มาส่งที่บริเวณหอพัก นะคะ ไม่มีการเปิดให้บริการไม่มีใครเข้าพัก